Variety Mum สวัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกครั้งนะคะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะเพชรจะมาสอนวิธีการนวดท้องนะคะ เพื่อปรับสมดุลนะคะ ให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็เป็นการขับลมนะคะ ใครที่มีอาการเครียดมากๆ หรือว่าเครียดลงกระเพาะนะคะ ก็สามารถช่วยได้นะคะ ในการนวดท้องนะคะ ก็จะช่วยนะคะ แก้อาการมดลูกหย่อนของผู้หญิงได้นะคะ แล้วก็อาการท้องผูกนะคะ การนวดท้องก็สามารถช่วยได้เช่นกันค่ะวิธีการนวดท้องครั้งเดียวนะคะ ก็ได้ประโยชน์หลายๆอย่างเลยนะคะ ซึ่งนะคะคนส่วนใหญ่ก็จะมองข้ามกันไปนะคะ ใครที่อยากจะเรียนการนวดนะคะ เดี๋ยวตามเพชรไปเลย เดี๋ยวเราไปนวดท้องกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหน้าท้องลายหรือว่า หุ่นไม่ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นการนะคะสอนหรือก็การเรียนรู้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มด้วยการนะคะ เอาน้ำมันนะคะ กดน้ำมัน เอามาทาชโลมที่มือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทาที่ท้องนะคะ เป็นการนวดผ่อนคลายและกดจุดด้วยนะคะ ส่วนใหญ่นวดไทยเขาจะไม่ใช้น้ำมันเนาะ เขาจะใช้กดจุดกันไป ส่วนสำหรับเพชรก็จะเป็นการนวดผสมผสานกันเนาะคะ อ่า อีกนิดนึง นวดกันแบบนี้เลยนะคะ โดยใช้นิ้วโป้งนะคะ ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ได้นวดแล้วก็เกี่ยวนะคะ เอา กล้ามเนื้อนะคะ ด้านข้างขึ้นมาก่อนนะคะ ลดอาการปวดหลังปวดเอวด้านข้างได้ด้วยนะคะ ในการนวดท้องครั้งนี้ ใช้นิ้วโป้งนะคะ เกี่ยวนะคะ เราจะสัมผัสได้เลยว่าถ้าใครมีปัญหาทางด้านบั้นท้ายหรือว่าเอวปวดนะคะ เราก็จะได้จุดนี้เลยนะคะ นิ้วโป้งนะคะ กดไปตั้งแต่นะคะ คลำตั้งแต่กระดูกสันหลังแล้วก็ลูดขึ้นมาแบบนี้นะคะ อีกข้างนะคะ เช่นกันนะคะ เอานิ้วโป้งนะคะ แตะไปตรงกระดูกสันหลังนะคะ ข้างกับกระดูกสันหลังแล้วก็เกี่ยวนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นการ นวดคลายเส้นนะคะ ด้านข้างค่ะ นวดไปนะคะ แบบนี้จนนะคะ กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ไม่มีหายไปเลยนะคะ ซึ่งนะคะสักครู่คุณจะรู้สึกสบายมากๆนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ในการนวดท้องหรือนวดนะคะ ต้องนวดหลังจากทานอาหารนะคะ เว้นระยะไว้ สองชั่วโมงค่ะ ช่วงนี้เพชรจะนวดนะคะ เป็นเวลานะคะ ตอนเช้านะคะ พอเรานวดได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา มือทั้งสองข้างนะคะ มากดบริเวณกลางลิ้นปี่ตรงนี้นะคะ เบาๆค่ะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ แล้วก็ลูดลงไปนะคะ บริเวณซี่โครงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ นวดนะคะ วน นะคะ ออกไปนะคะ เป็นวงกลมนะคะ นวดออกไป นวดลงไปแบบนี้นะคะ เป็นการไล่ลมออกไป ดีต่อลมปราณนะคะ เพราะว่าศูนย์รวมของร่างกายก็อยู่ที่ลมปราณที่ท้องนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ เหมือนเราว่ายน้ำนะคะ ขึ้นไป ลิ้นปี ตรงนี้นะคะ กดเบาๆนะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วท้องนะคะ อึดอัดแน่นตรงบริเวณลิ้นปี่นะคะ สามารถใช้มือทั้งสองนะคะ กดวนๆไป ถ้าใครมีก้อนแข็งตรงนี้จุดไว้ หายใจเข้าหายใจออก นะคะ กดไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้มือนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เป็นการ โกยนะคะ ท้องขึ้นมาแบบนี้ คันข้างแล้วโกยเข้าไป โกยขึ้นไป โกยขึ้นไป ด้านบนมาด้านล่าง ด้านบนมาด้านล่าง ตั้งแต่นี้เลยนะคะ ด้านข้างเฉียงเฉียง นวด ต่อไปนะคะ เราจะใช้มือประกบกันแล้วก็นวดนะคะ ทวนเข็มนาฬิกา หายใจเข้าหายใจออกนะคะ เป็นวงกลมช้าๆ ไม่ต้องกดแรงนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยๆนะคะ หมุนเป็นวงกลมนะคะ จากวงใหญ่ๆนะคะ ให้เป็นวงที่แคบลง แคบลงแล้วก็ไปจุดสิ้นสุดที่สะดือ ไปถึงสะดือนะคะ หยุดไว้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นะคะ นวดกลับนะคะ ไปเหมือนนะคะ ทางเดินของนาฬิกา จากวงใหญ่ๆนะคะ ให้เหลือเล็กลงนะคะ หายใจเข้าหายใจออก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเช็คว่านะคะ บริเวณตรงกระเพาะอาหารของเรามีก้อนแข็งๆอยู่ไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าบริเวณกระเพาะอาหารของคุณมีก้อนแข็งๆมากๆอยู่นะคะ ก็คือนะคะ อุจจาระตกค้างนั่นเองนะคะ เราใช้ปลายนิ้วนะคะ ทั้งสี่ทั้งข้างใดข้างหนึ่งนะคะ อ่า แล้วกดนะคะ คลึงเบาๆเลยนะคะ ไปถึงจุดบริเวณแข็งๆ แล้วก็คลึงแบบนี้นะคะ จนนะคะ ก้อนแข็งๆนั้นหายไป เสร็จแล้วนะคะ เรากดไปแล้วนะคะ บริเวณแข็งๆตรงกระเพาะอาหารก็คืออุจจาระตกค้างหายไปแล้วนะคะ เราก็มาตรงบริเวณด้านขวาตรงไส้ติ่งหรือว่าบริเวณไตนะคะ บางท่านนะคะ ถ้ากดไปมีปัญหานะคะ ไตนะคะ บริเวณส่วนนี้กดแค่นี้ก็จะรู้สึกปวดแป๊บแล้วนะคะ เราก็ กด นะคะ เบาๆ แล้วก็คลึงนะคะ จนความเจ็บนั้นหายไปนะคะ ช่วยได้มากทีเดียวนะคะ เราเช็คว่าไตของเรามีปัญหาไหม หรือว่าบริเวณตรงบริเวณไส้ติ่งนะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ทั้งสอง หายเจ็บแล้ว ก้อนแข็งๆก็หายไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ใช้นะคะ ปลายนิ้วมือนะคะ กดเข้าไปบริเวณตรงมดลูกของผู้หญิงนั่นเองนะคะ แล้วกดเบาๆ แล้วก็ดึงเข้ามาลำตัวนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ อ่ะ บริเวณนี้เรารู้สึกแล้วนะคะ ว่าเรารู้สึกว่าสัมผัสตรงบริเวณมดลูกของเราแล้วก็นะคะ ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ดึงขึ้นมานะคะ หลายๆรอบนะคะ กดเบาๆนะคะ คลึงไว้ ดึงขึ้นมานะคะ ดึงขึ้นมากดนะคะ กดลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งจะดีมากๆนะคะ สำหรับท่านผู้หญิงท่านใดที่ มีปัญหามดลูกหย่อนนะคะ สามารถช่วยได้ค่ะ กดไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้มือนะคะ กดบริเวณตรง ตรงกลางนะคะ ของระหว่างหน้าท้อง กดเบาๆเลยค่ะ นะคะ ไล่ไปนะคะ บริเวณนะคะ ระหว่างสะดือนี่สะดือแล้วระหว่างนี้ กดไปนะคะ เราจะรู้สึกนะคะ เส้นเลือดของเราตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะคะ กดไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ ข้อควรระวังนะคะ อย่ากดแรงแล้ว ถ้าเรากดไปปุ๊บนะคะ เราจะรู้สึกว่าทั้งสองข้างนะคะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บก็จะเป็นการนะคะ ไล่ลมได้ดีนะคะ ไล่ขึ้นไปนะคะ บริเวณนี้นะคะ เราก็จะรู้สึกเหมือนกันนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามือทั้งสองมาหยิบ อ่า หยิบ หยิบ หยิบนะคะ ให้ทั่วบริเวณหน้าท้องเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลดนะคะ เซลลูไลท์นะคะ ไขมันได้เช่นกันค่ะ อ่า กลับไปอีกท่านี้นะคะ ดึง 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 นะคะ แข็งๆนะคะ ใช้มือวนสลับกันไป เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ วิธีการนวดท้องนะคะ เพื่อแก้อาการมดลูกหย่อน แก้อาการท้องผูก แล้วก็ขับลมนะคะ ปรับความสมดุลของร่างกายหรือว่าลมปราณนั่นเองค่ะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ข้อควรระวังนะคะ คุณควรนวดนะคะ หลังจากการรับประทานอาหารเว้นระยะไว้ สอง ชั่วโมงนะคะ แล้วจะดีมากๆค่ะ นวดก่อนนอนก็ได้นะคะ เพื่อผ่อนคลายนะคะ ด้วยน้ำมันนะคะ ธรรมดาก็คือ Baby Oil ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะให้ดีก็ใช้ยาหมองนะคะ หรือว่า วิกก็ได้นะคะ ทา ทาไปเพื่อขับลมนะคะ จะดีมากๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เพชรขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปค่ะ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อติชมใดๆก็กรุณาเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ และอย่าลืมไปนวดท้องกันนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ และสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย